สวัสดีค่ะ มาเริ่มเจาะลึกเรื่องราวกันเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉาดกลางป่าฝนเลย กลุ่มนักเรียน โรเวนา อาซาน ไกนันโด นิเลีย แล้วก็ยีฮันกำลังเจอกับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ
ครับผม คือเจอโกเลมโคลนตัวใหญ่เลยขวางทางอยู่ แล้วที่สำคัญคือมันมีเส้นขีดไว้บนพื้นด้วยนะ
อ๋อ เส้นขีดเหรอคะ
ครับ ถ้าใครข้ามเส้นปุ๊บโกเลมโจมตีทันทีเลย บรรยากาศตอนนั้นก็เลยแบบ สับสนวุ่นวายตกใจกันหมด
นึกภาพออกเลยค่ะ คงจะน่ากลัวน่าดู แล้วนิเลียเขาก็หันไปหายีฮันใช่ไหมคะ เห็นว่ายีฮันกำลังคิดอะไรอยู่
ใช่ครับ คือยีฮันดูนิ่ง ๆ คิดอยู่คนเดียว แล้วจู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาทำเอาทุกคน อึ้งไปเลย เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นกับดักที่พวกอาจารย์วางไว้ก็ได้นะ
โห เป็นความคิดที่แบบว่าพลิกสถานการณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ มันเปลี่ยนมุมมองนักเรียนไปเลย จากที่กลัวๆกันอยู่
แล้วเพื่อนๆว่าไงคะ เชื่อเลยหรือเปล่า
ตอนแรกก็ตะลึงกันไปพักหนึ่งครับ ไม่มีใครอยากเชื่อ แต่พอนึกย้อนไปถึงเรื่องบทเรียนปรุงยาครั้งก่อนนู้น ที่ศาสตราจารย์อูเรเคเรียมปล่อยหมูป่าคลั่งออกมาไล่
อ๋อ จำได้ค่ะ อันนั้นก็เล่นเอาเรื่องเหมือนกัน
ครับ พอคิดถึงเรื่องนั้นก็เริ่มคล้อยตาม มันก็เป็นไปได้นี่นา อะไรทำนองนั้น
พอคิดว่าเป็นฝีมืออาจารย์ คราวนี้จากกลัวก็กลายเป็นโกรธแทนแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ เริ่มโกรธเลย แล้วก็เริ่มสงสัยไปถึงศาสตราจารย์อินกูเดลด้วย คนที่พวกเขาไว้ใจมากๆนะครับ
อ้าว ทำไมถึงไปสงสัยอาจารย์อินกูเดลล่ะคะ
ก็เพราะจังหวะมันพอดีเกิน ศาสตราจารย์อินกูเดลที่ปกติจะคอยดูแล ก็ดันมาหายตัวไปตอนนี้พอดี
อืม ยีฮันนี่ช่างสังเกตนะคะ
ครับ ยีฮันชี้เลยว่ามันประจวบเหมาะเกินไป ทั้งอาจารย์หาย ฝนตกหนัก โกเลมโผล่มา เหมือนจัดฉากไว้เป๊ะ
ฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาเลย
ๆ แต่เขาก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเสียกำลังใจนะ เขาก็บอกว่า ถ้ามันเป็นกับดักจริง มันก็ต้องมีทางแก้สิ อาจารย์คงไม่ปล่อยให้ตายจริงหรอกมั้ง
อืม และพวกเขาก็เริ่มคิดหาวิธีแก้กัน
ใช่ครับ เริ่มระดมสมองกันเลยว่าจะจัดการโกเลมยังไงดี มีเสนอทั้งเรื่องใช้ยาไฟ ยากรด ลองลบเส้นดูไหม หรือหาทางเบี่ยงเบนความสนใจมัน หรือยิงธนูใส่ ก็ว่ากันไป
น่าสนใจค่ะ แล้วจริง ๆ เบื้องหลังมันเป็นยังไงคะ ใช่ฝีมืออาจารย์หรือเปล่า
เฉลยเลยนะครับ ตัดภาพไปอีกด้านหนึ่งที่ห้องทำงานอธิการบดีเลย
ค่ะ
เราจะเห็นอธิการบดีกับศาสตราจารย์อูเรเกเรียมกำลังคุยกับศาสตราจารย์อินกุนเดลอยู่
อ่ะ อยู่นี่เอง
ครับ แต่ที่น่าตกใจคืออินกุนเดลถูกล่ามโซ่เวทมนต์ไว้อยู่
ฮะ โดนจับเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
ใช่ครับ โดนจับไว้จริง ๆ เหตุผลก็คือ พวกเขาอยากให้นักเรียนเผชิญหน้ากับปัญหาเอง เรียนรู้ด้วยตัวเองโดยไม่มีอินกุนเดลคอยปกป้องเหมือนทุกที
โห วิธีการสอนนี่มันเข้มข้นจังเลยนะคะ
ครับ เป็นแนวคิดของอธิการบดีเลย เขาเชื่อว่าพ่อมดแม่มดต้องเรียนรู้จากสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ไม่ใช่ฝึกตามแบบแผนเป๊ะๆเหมือนพวกนักดาบ
แล้วอินกุนเดลว่าไงคะ ยอมง่ายๆเหรอ
เขาก็เป็นห่วงนักเรียนมากครับ กังวลเรื่องอันตรายอื่น ๆ ในป่าด้วย แต่อธิการบดีกับอุเรโกเรียมก็ปักตกไป บอกว่านักเรียนต้องหาทางออกกันเอง
ฟังดูใจร้ายนิดๆนะคะ
แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้อินกูเรเดลเบาใจลงหน่อยคือ อุเรกูเรียมก็เฉลยว่า ไอสัตว์ประหลาดที่เป็นเป้าหมายภารกิจปรุงยาน่ะ จริง ๆ มันก็แค่วัวกระทิงธรรมดาธรรมดาที่โดนยาเร่งพลังเข้าไป ไม่ได้มีพลังธาตุพิเศษพ่นไฟหรือ teleport อะไรแบบนั้น
อ๋อ อย่างน้อยก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดโหดๆจริง
ครับ แต่อธิการบดีแอบบ่นนิดหน่อยนะ ว่ามันน่าเบื่อไปหน่อย
ๆ ฮ่าฮ่าอธิการบดีนี่ก็
สุดท้ายอินกูเลเดลก็เหมือนจะยอมแพ้ครับ เถียงไปก็เท่านั้น ก็เลยบอกแค่ว่า เออ ถ้ามันแย่จริง ๆ ต้องการทีมกู้ภัยเมื่อไหร่ ก็เรียกเขามาแล้วกัน
โอเค กลับมาที่กลุ่มนักเรียนบ้างค่ะ หลังจากระดมสมองกันแล้วเป็นไงต่อคะ
ตอนที่เพื่อนๆกำลัง ถกเถียงหาวิธีกันอยู่นั่นแหละครับ ยีฮันก็หายตัวไปอีกแล้ว
ฮะ หายไปไหนอีกล่ะคะเนี่ย คราวนี้ยิ่งน่าตกใจใหญ่เลยสิ
ใช่ครับ ทุกคนยิ่ง panic เลย คิดว่าหรือจะต้องจับตัวไปจริง ๆ แล้ว
แล้วจริงๆ เขาไปไหนคะ
สักพักยีฮันก็โผล่มาอีกครั้งครับ แต่คราวนี้ทำเอาทุกคนตะลึงยิ่งกว่าเดิมอีก
ทำไมคะ
เพราะเขาไปโผล่ด้านหลังโกเลม
เอ๊ะ ทำได้ยังไง ข้ามเส้นไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ เขาอธิบายว่าเขาใช้เวทมนต์ล่องหนจาก artifact ของขวัญที่ได้จากภาคีพรีซิงกานะครับ ลอบข้ามเส้นมาเงียบ
อ๋อ มีของวิเศษช่วยนี่เอง
ๆ ครับ แล้วที่น่าสนใจคือพอข้ามเส้นมาได้แล้วเนี่ย ต่อให้เขายกเลิกการล่องหน โกเลมก็ไม่สนใจเขาแล้ว เหมือนกับว่าเงื่อนไขการโจมตีมันคือห้ามข้ามเส้น พอข้ามมาได้ก็จบ
อัจฉริยะมาก แต่ว่าเพื่อนคนอื่นๆ ก็ยังติดอยู่อีกฝั่งนี่คะ
ถูกต้องครับ ยีฮันมองสถานการณ์แล้วก็รู้ว่าเพื่อนๆยังออกมาไม่ได้ แล้วถ้ามันเป็นบททดสอบจริงอย่างที่คิด อาจารย์ก็คงไม่โผล่มาช่วยแน่
งั้นก็หมายความว่า
ๆ หมายความว่าเขาต้องจัดการโกเลมตัวนี้ด้วยตัวเองครับ เขาประเมินว่าโกเลมที่อาจารย์เตรียมไว้สำหรับบทเรียนคงไม่น่าจะแข็งแกร่งเกินไปนักหรอก
แล้วเขามีแผนจะสู้ยังไงคะ
เขาเตรียมใช้ลูกเหล็กที่ควบคุมด้วยคาถาเวทมนต์ของเขาครับ เล็งโจมตีไปที่โกเลมเลย เป้าหมายคือหาแกนกลางหรือคอของมันให้เจอ
อ๋อ จุดอ่อนของโกเลมสินะคะ
ใช่ครับ โดยทั่วไปการทำลายแกนกลางคือวิธีปราบโกเลมส่วนใหญ่ ยีหันเชื่อว่านี่คือทางออกของบททดสอบนี้แหละ
เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะ ยีฮันกำลังจะเปิดศึกกับโกเลมโคลนยักษ์เพื่อหาแกนกลางของมัน แล้วเพื่อนๆที่เหลือก็รอลุ้นอยู่ น่าติดตามจริง ๆ ค่ะว่าผลจะเป็นยังไงต่อไป